สวัสดีครับท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนนะครับเนาะ ขอเมนูอู๋เพี้ยเข้ามาครับผม อู๋เพี้ยทางร้านของบ่าวบอยใส่เป็นเนื้อเปื่อยนะครับเด้อ แต่ว่าการที่เฮาสิต้มเนื้อเปื่อยแล้วทิ้งน้ำต้มไปซื่อก็น่าเสียดายนะครับเนาะ บ่าวบอยก็เลยมักสิเก็บน้ำต้มนะไว้เฮ็ดน้ำซุปในการประกอบเมนูต่างๆ ในเมนูเนื้อนะครับเนาะ แต่ว่าน้ำซุปที่ดีนะครับเนาะ นอกจากจะมีเนื้อแล้วก็ต้องมีกระดูกนำครับผม นี่ครับ ทางร้านเลือกใส่เป็นกระดูกซี่โครงนะครับเด้อ ยกมาทั้งแผ่นเลยครับ นี่ครับ เอามาแบ่งมาย่อยลงให้มันน้อยลงครับ เพื่อให้มันหลมหม้อครับผม โอ้ พื้นว่าน้ำซุป คันเฮาบ่อยากให้มันมีกลิ่นหืน กลิ่นสาบ กลิ่นคาวนะครับเนาะ เฮาก็ต้องนำเนื้อหรือว่านำกระดูกที่เฮาจะใส่เฮ็ดน้ำซุปครับ นำมาต้มล้างคาวซะก่อนครับ กระดูกลงหม้อไปแล้ว ในส่วนของเนื้อนะครับเนาะ บ่าวบอยมักสิเลือกใส่เป็นเนื้อสามชั้นหรือว่าเนื้อพื้นท้องนี่ครับ มันสิมีสามเลเยอร์ครับ เพิ่นเลยเอิ้นสามชั้นครับ มีพังผืด มีเนื้อ แล้วก็มีไขมันนะครับเนาะ ต้มไปเปื่อยแล้วกินม่วนกินแซ่บขนาดเลยครับ อันนี้เป็นในส่วนของขะโล้ยงัวนะครับเนาะ หรือว่าโตเดียวอันเดียวครับ เป็นจั่งใดครับท่านผู้ชม ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย โอ้ ทีเด็ดคักมื้อนี้ นี่ครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเอ็นขาเอ็นแก้วนะครับเนาะ หลายๆ ส่วนประกอบกันครับ จากนั้นก็นำลงไปต้มล้างคาวนำกันเลยครับ นี่ ลงหม้องเดียวกันเลยครับ ยังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรครับ จังหวะนี้เฮาต้มทิ้งไว้เป็นเวลา 10 นาทีครับผม จั่งมาเบิ่งใหม่ครับ เนี่ย 10 นาทีผ่านไปไวปานขี้ตั๋วนะครับ ท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ พุ้นน่ะ เป็นฟอดเป็นฟองขึ้นมาครับ อันนี้เป็นฟองจากคาวเลือดนะครับเนาะ น้ำต้มหม้อนี้เฮาสิทิ้งเลยนะครับเด้อ เฮาสิเอาแต่ตอนมาครับ นี่มาลงอีกหม้อหนึ่งครับผม หม้อนี้เป็นหม้อเอาแท้แล้วครับ หม้อที่เฮาสิต้มเอาน้ำซุปไว้แต่ใส่นะครับเนาะ นี่เลยครับ มาเลยครับ ตัวเดียวอันเดียวมาก่อนหมู่เลยครับ จากนั้นก็ตักมานำกันเบิดแล้วครับ ทั้งพวกเนื้อสามชั้น พวกซี่โครง แล้วก็เอ็นนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ลงมานำกันเลยครับ นี่ครับ โอ้ย เนื้อสามชั้นจังหวะถืกความร้อนนี่ครับท่านผู้ชม โอ้ย มันหยาบๆ หอมห่วยๆ ครับ ทีเด็ดครับ บ่ต้องย้านว่าต้มทิ้งไว้จั่งซี้สิเซานัวนะครับเนาะ สิสูญเสียความหวานของน้ำซุปไปนะครับเนาะ ยังเหลือให้แซ่บ ยังเหลือให้นัวอีกหลายครับ นี่ครับ มันบ่ทันเปื่อยนะครับเนาะ มันพอตึงๆ นี่แหละครับ นี่ลงมานำกันเลยครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งโลดครับ โอ้ย พุ้นล่ะ น้ำคาว จังหวะนี้เฮาก็ต้องซ่อนเอานะครับเด้อ มันมีติดมานำครับ ซ่อนออกให้เบิดครับ เพื่อให้สิได้น้ำซุปใสๆ นะครับเนาะ ไว้ประกอบเมนูต่างๆ ครับผม เป็นพวกต้มแซ่บ พวกอิหยังพวกนี้ก็ได้ใส่นำกันครับ นี่เมนูเนื้อใส่น้ำซุปน้ำสต๊อกอันเดียวกันนี่เลยครับ ได้การครับผม จากนั้นก็ใส่เกลือนะครับเด้อ 3 ช้อนครับผม ใส่ลงไปแล้วก็ต้มทิ้งไว้นะครับ ไฟอ่อนๆ ครับผม เป็นเวลา 3 ชั่วโมงครับผม นี่ครับ ระหว่างนี้เฮาก็มาเฮ็ดเพี้ยครับผม นี่ครับ เพี้ยเป็นใส่นำกันเลยนะครับเด้อ ทั้งเพี้ยไส้ ทั้งเพี้ยปั้นโพนนะครับเนาะ ได้น้ำเพี้ยมาแล้วเฮาก็เอาไปต้มนะครับเนาะ เอาไปต้ม ต้มเสร็จก็เอาไปกรองครับผม เอาพวกเศษพวกกากอิหยังมันออกครับ พุ้นนะครับ โอ้ย เพี้ยนี่นะครับ บ่แม่นน้ำชาเขียวนี่นะครับ มื้อ ว่ามันชาเขียวมัทฉะ นี่ครับ ได้การเลยครับ เพี้ยเฮา 3 ชั่วโมงผ่านไปครับผม ไวปานขี้ตั๋วอีกแล้วครับท่านผู้ชม พุ้นนะ มาเบิ่งครับ ปื๊ด ตัวฟดรัวๆๆๆๆๆ นะครับเนาะ เปื่อยดีแล้วครับ มาเบิ่งกันเลยครับ นี่เนื้อสามชั้นเฮาครับ ตักออก เท้าออกเลยครับ เอาออกทุกส่วนแล้วครับ แยกตอนแยกน้ำครับ บัดทีนี้ครับ มันจั่งสิประกอบอาหารได้หลายเมนูเนาะครับเนาะ คันต้มใส่กันเอาเลยแต่บาดแรก คันแม่นปรุงขมก็สิได้แต่ต้มขม ปรุงส้มก็สิได้แต่ต้มส้มครับ นี่ครับ เฮาแยกออกมาครับ เฮ็ดได้เทิงอู เฮ็ดได้เทิงอ่อม เฮ็ดได้เทิงต้มขม เฮ็ดได้เทิงต้มแซ่บ เฮ็ดได้เทิงหยวย โอ้ หลายครับผม แยกน้ำแยกตอนนะครับเนาะ จั่งเอาไปรวมกันทีหลังครับผม นี่ครับผม โอ้ย เอ็นแก้วครับ ดึงดังดีขนาดครับ โตเดียวอันเดียวครับ คักคักคัก ได้การขนาดเลยครับ สดๆ ร้อนๆ ของแท้ครับผม ให้เบิ่งความเปื่อยครับท่านผู้ชม เบิ่งนะพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จับดึงออก รูดออกได้เลยครับ โอ้ย นี่ เนื้อที่ติดโครงมาก็สามารถเอามาใส่ได้คือกันครับ แซ่บคือกันครับ มีทั้งเอ็น ทั้งมัน ทั้งเนื้อคือกันครับผม นี่ครับ แต่ว่ามันสิบ่เป็นตอนงามคือจั่งเนื้อสามชั้นเท่านั้นแหละครับ นี่ นี่เลยครับ ได้น้ำได้ตอนแล้ว เฮามาเริ่มเมนูของเฮากันเลยครับ นี่ครับ ตัดมาก่อนเลยครับ เนื้อสามชั้นครับผม เอาตอนแบบละคำละคำละคำไปเลยครับ เอาแบบสะมกสะใจกันเลยทีเดียวครับ หมดแล้วครับ โอ้ย ทีเด็ด ผสมผสานกันไปครับ เอาใส่เนื้อซี่โครงเข้าไปนำครับ เนื้อร่องโครงนี่แหละครับ นี่เลย ให้มันมีเท็กเจอร์นำกันครับ เอ็นแก้วหมู่นี้ครับ โอ้ย ต้มเปื่อยกำลังพอดีเลยครับ ดึงดังดึงดังเลยครับ นี่ครับ เบิ่งเลยครับ ปึ๋งปึ๋งปึ๋งเลยครับ ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่เกาเหลานี่ก็ทีเด็ดเลยแหละครับนี่ หอมห่วยห่วยอยู่ครับ ได้เนื้อได้ตอนแล้วครับ ลงหม้อเลยครับ เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงรสเนาะครับ บัดทีนี้ คลิปนี้ก็สิจัดสู่เบิ่งจักสองเมนูเนาะครับเนาะ เมนูแรกนี่ก็เป็นเมนูที่คนขอเข้ามาหลายซะก่อนครับ อู๋เพี้ยครับผม นี่ครับ เด็ดใบมะกรูดใส่ลงไปครับ หอมๆ ครับ แล้วก็ตามด้วยข่า ตะไคร้ พริกสด หัวหอมบั่วนะครับเนาะ นี่ เพราะว่าเฮาตัดใบไปไว้ใส่ลาบเด้ หัวบ่ได้ใส่นำเด้ในลาบ <laughs> เอาหัวไว้แต่ใส่พวกอ่อมพวกหยังนี่แหละครับ นี่ครับ เพี้ยที่เฮาต้มไว้นะครับเนาะ นี่ต้มแล้วกรองแล้วนะครับเด้อ ล้วนๆ เลยครับ เมนูนี้บ่ได้ใส่น้ำซุปเด้อ บ่ได้ใส่น้ำเปล่า บ่ได้ใส่เลือดพร้อม เพี้ยล้วนๆ เลยครับ นี่จากนั้นปรุงรสครับ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับผม ซอยถี่ดีดองเฮาครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็ทักเข้าไปในเพจได้นะครับเด้อ เพจอ้ายบอยเด้อ และเพจร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม ใส่ไปน้อยเดียวครับ ขมจนย่างเด้าเลยครับเนี่ย ผงนัวครับผม พริกป่นครับ ตามลงไปครับ เอ้ย นี่ จัดๆ เลยครับ ข้าวคั่วครับ เนี่ย หม้อแล้วครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับ เอา ห้อยลงไปครับ น้ำสิได้เหนียวๆ ข้นๆ ตัวครับ คนให้เครื่องปรุงเข้ากันนะครับเนาะ ตั้งไฟไว้เลยครับ บาดทีนี้ ฟดบุบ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  โอ้ บักอย่างหอมเลยครับ บาดทีนี้เมนูที่สองครับ ต้มแซ่บครับผม เบสเดียวกันเลยครับ เห็นบ่ครับ พอเฮาแยกมาแล้วเฮ็ดได้เมนูบักหลายเลยครับนี่ มื้อนี้สาธิตสองเมนูซะก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ เด็ดใบมะกรูดลงไปกันครับ ข่าตะไคร้ตามลงไปครับผม จากนั้นก็นำไปปรุงรสเลยครับ ปรุงก็ปรุงคล้ายๆ กันนั่นล่ะครับ นี่ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับผม ตามด้วยผงนัวหรือว่าผงชูรสนี่แหละครับ นี่ เมนูนี้บ่ได้ใส่เพี้ยนะครับเด้อ น้ำซุปของเฮานะครับ ใสๆ ครับผม นำมาลงไปเลยครับ นี่ครับ มันก็สิเข้ารสเข้าเครื่องดีกว่าเฮาใส่น้ำเปล่านะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ได้การเลยครับ เข้ากันกับ ปรุงรสง่ายครับผม ตั้งไฟไว้เลยครับ เอาให้เดือดครับผม รสชาติเปรี้ยว รสชาติเผ็ดจั่งว่ากันทีหลังครับ นี่ครับ เบิ่งหม้ออูเพี้ยเฮาครับ ได้การแล้ว ใส่ผักเด้บัดนี้ครับนี่ ผักอันแรกนี่เป็นผักก้านตงครับผม ทางบ้านท่านผู้ชมเอิ้นผักอีหยังน้อครับนี่ครับ เคยเห็นบ่น้อครับ มีคือกัน เอิ้นคือกันบ่ครับ นี่ใส่ก้านตงแล้วก็ตามด้วยผักอีเลิศครับ หอมๆ ครับผม ตามลงไปครับผม สีเหนียงๆ แต้ๆ ลงไปแช่น้ำนำกันครับ จั่งสิได้กลิ่นหอมอโรมาออกมาครับ ได้การเลยครับผม เหนียวๆ ข้นๆ เนาะครับเนาะ เสร็จสรรพเรียบร้อย ใส่จานใส่ถ้วยเลยครับ มันน้ำบ่หลายนะครับเนาะ มันบ่ได้ซดย้อนนะครับ เมนูนี้ก็สิพอได้จ้ำๆ นี่แหละครับ ใส่จานก็ได้ครับผม น้ำขลุกขลิกขลุกขลิก เหนียวๆ ข้นๆ นะครับ คักปานหยังครับผม หอมแบบสุดยอดอีหลีครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ เอ้ย คักอีหลี จากนั้นเราก็โรยข้าวคั่วครับผม ตกแต่งหน้าเทิงจักหน่อยครับผม โรยหอมป้อมลงไปจักหน่อยครับผม พอตัดสีตัดสันกับสีน้ำอูเพี้ยของเฮาครับ เบิ่งแหน่ โอ้ย ข้นๆ เลยครับ สีแดงๆ เหลืองๆ เนี่ย ใส่เขียวๆ ลงไปตัดจักหน่อยครับผม ได้การเลยครับ เหนียวข้นบักคัก บาดนี้เฮามาปรุงน้ำต้มแซ่บเฮาเด้อครับเด้อ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ พริกป่นตามลงไปครับ นี่ใบกะเพราพร้อมครับ หอมๆ ครับ สูตรนี้เป็นสูตรเฮ็ดกินเองนะครับนี่ อยู่ร้านบ่ได้ใส่ใบกะเพรานะครับ เวลาเฮ็ดเสิร์ฟลูกค้าครับ ลูกค้าท่านใดอยากลองลิ้มชิมรสแบบนี้ก็สั่งได้นะครับเด้อ นี่ครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับเนาะ นี่ใส่คือกันเบิดครับ บ่ได้ใส่แต่ใบกะเพราครับผม ยามเฮ็ดขายครับ อันนี้เฮ็ดกินเองนะครับเนาะ เฮ็ดสาธิตสู่ท่านผู้ชมเบิ่งครับ เอาน้ำซุปลงมาซะก่อนนะครับ อย่าฟ้าวเอาตอนลงมาครับ นี่เอาน้ำลงมากลั้วก่อนครับ ให้มันเข้ากันครับ เครื่องปรุงจั่งสิเข้ากันง่าย เข้ากันไว เข้ากันทุกอณู บ่ไปเกาะ บ่ไปติดนำตอนซี้นเฮาครับ นี่เข้ากันดีแล้ว จากนั้นจั่งเอาตอนเนื้อตอนเอ็นเฮาลงมาครับ โคเล่โคเล่เข้ากันครับผม ซดคำใดมีแฮงคำนั้นครับผม แซ่บสมชื่อมันเลยล่ะครับนี่ ใส่ผักลงไปประดับสีสันหน้าตานำอีกครับ เป็นอันจบเสร็จสิ้นครับผม สองอย่างสองเมนูจัดให้ตามคำขอนะครับ อู๋เพี้ยและต้มแซ่บครับผม ท่านผู้ชมที่อยากลองลิ้มชิมรสก็เรียนเชิญนะครับเด้อ ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม อยู่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรครับผม ร้านเปิดทุกมื้อครับ หยุดวันพุธมื้อเดียว เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 3 ทุ่มครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ